ถนนที่มีอยู่จริงแต่วันนี้มันกลายเป็นรันเวย์ส่วนตัวและเสียงของชาวบ้านก็ถูกลบหายไปพร้อมกันถนนสาธารณะในลำตะคองถูกเบี่ยงเส้นไม่ได้รับการพัฒนากลายเป็นพื้นที่แนบรันเวย์ที่ไม่มีใครกล้าใช้
มันทิ้งช่วงการพัฒนาถนนเนี่ยไปประมาณสักร้อยเมตรกันแล้วกัน ซึ่งท้องถิ่นเนี่ยไม่ยอมจะมาพัฒนาเลย เพราะว่าทิ้งไว้ให้ดูเหมือนว่าไม่มีชาวบ้านเนี่ยเดินหรือสัญจรไปมา
วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจนิคมสร้างตนเองลำตะคองโพสต์ภาพชุดใหญ่เจ้าหน้าที่รัฐและอบต.ลงพื้นที่ร่วมกับเอกชนจับพิกัดสนามบินลำตะคองแต่เพียง สาม สัปดาห์ถัดมาวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวแทนคนเดิมจากนิคมลำตะคองเดินทางไปที่สภ.ปากช่องเพื่อแจ้งความว่าสนามบินยังไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้พื้นที่ตามกฎหมายมาตรา สิบห้า ถ้าไม่มีสื่อเล่นข่าวจะมีการแจ้งความหรือไม่และถ้าไม่มีแรงต้านจากชาวบ้านรัฐจะยอมยกเลิกหรือเปล่าคำให้การของเกียรติศักดิ์ทรงศรีผู้รับมอบอำนาจจากกาญจนาชื่นทองอารามผู้ปกครองนิคมคือครั้งแรกที่ภาครัฐยอมรับว่าพื้นที่ถนนหลวงที่ถูกใช้เป็นรันเวย์ยังไม่ได้รับอนุญาตแต่ก่อนหน้านั้นรัฐกลับร่วมจับพิกัดนี่ไม่ใช่ความเข้าใจผิดแต่มันคือการเดินเกมหลังข่าวเพื่อเปลี่ยนบทบาทจากผู้ร่วมมือเป็นผู้แจ้งและที่น่าแปลกใจคืออบต.ขนงพระหน่วยงานท้องถิ่นที่ดูแลพื้นที่โดยตรงไม่เพียงไม่คัดค้านแต่ยังร่วมเดินพื้นที่กับเจ้าหน้าที่รัฐและเอกชนเพื่อกำหนดพิกัดรันเวย์ทั้งที่ถนนยังเป็นของรัฐและยังไม่มีการอนุญาตตามกฎหมาย
ทำให้มันถูกอะพูดง่ายๆจะทำให้มันถูกอะเหมือนกับว่าเอ้ยเขาอนุญาตให้กูบินแล้วเว้ยแต่การร้องเรียนมันมีกันอยู่แล้วแหละครับมันมันมีมาตั้งแต่สองสามปีที่แล้วมันมีมันมีมาตลอดมีการตรวจสอบมีการร้องเรียนที่แต่ว่าคือไอ้พวกสนามบินนี่ก็ทำให้มันถูกเลยง่ายคือทำเงียบๆอะแต่ที่ผมรู้นี่คือถ้านิคมไม่ไม่โพสเฟซบุ๊กอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกถ้าไม่ติดตามผมก็ไม่รู้ไงพอไปมามันก็จะถูกได้รับอนุญาตดูถ้าอบตไม่เอานิคมไม่เอาด้วยผมพูดง่ายๆหน่วยงานราชการไม่เอาด้วย ไม่มีทางทำได้
สนามบินนี้ตั้งอยู่บนผืนดินเดียวกับสนามกอล์ฟแรนโชชานวีซึ่งมีน้องสาวของอนุทินชาญวีรกูลเป็นหนึ่งในผู้บริหารสนามบินสนามกอล์ฟรีสอร์ทและรันเวย์ล้วนเชื่อมโยงกันด้วยถนนของรัฐแต่กลับกลายเป็นธุรกิจส่วนตัว
คือบินทั้งวันอย่างเงี้ยแล้วขึ้นลงมายี่สิบกว่าเที่ยวอะใช่เสียงเราอยู่ก็จะมีกระโดดร่มมาขึ้นไปทีนึงก็สิบห้าคนสิบสองคนก็คูณไปคนละหมื่นเฉลี่ยเฉลี่ยยี่สิบกว่าเที่ยวก็มหาศาลอย่างไฟฟ้าเนี่ยผมเคยไปนะครับไปขอขอการไฟฟ้าเลยบอกว่าผมขอไฟฟ้าเข้ามาในบ้านหลังนี้ได้ไหมเขาบอกเลยว่ามันข้ามสนามบินไม่ได้ทั้งทั้งที่มันเป็นถนนฐานะควรจะฝังเสาไฟและข้ามมาได้ด้วยนะแต่ก็ ข้ามมาไม่ได้
ทั้งหมดนี้รัฐรับรู้แต่ไม่มีคำสั่งยุติไม่มีเวนคืนไม่มีประชาคมไม่มีเอกสารอนุญาตแต่กลับมีเครื่องบินบินทุกวันมีธุรกิจสกายไดรฟ์ขายแพ็กเกจหลักหมื่นและมีรีสอร์ทหรูตั้งเรียงรายถ้าพื้นที่ยังไม่ได้รับอนุญาตแล้วใครกล้าใช้ถนนรัฐเป็นรันเวย์ถ้าแจ้งความเพราะผิดจริงทำไมไม่มีใครสั่งรื้อหรือสั่งยุติคำตอบเดียวที่เหลืออยู่คือสนามบินนี้ได้รับการคุ้มครองทางอำนาจและนั่นทำให้เจ้าหน้าที่กล้าร่วมมือกล้าลงพื้นที่กล้าปล่อยให้บินแม้รู้ว่ายังไม่มีสิทธิ์การแจ้งความของรัฐในภายหลังไม่ได้ลบความรับผิดแต่คือการยืนยันว่าก่อนหน้านี้รู้ว่ายังไม่มีสิทธิ์และถ้าทุกอย่างเกิดขึ้นโดยไม่มีเอกสารไม่มีการอนุมัติไม่มีการเวนคืนแล้วใครต้องรับผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดสนามบินลำตะคองจึงไม่ใช่แค่คดีบุกรุกที่ดินแต่มันคือแบบจำลองของการที่รัฐยกสิทธิสาธารณะให้คนรวยใช้ทำธุรกิจรัฐรู้ดีว่าไม่มีสิทธิ์แต่ร่วมมือถนนนี้เคยเป็นของประชาชนแต่วันนี้มันกลายเป็นรันเวย์ของใครและทั้งหมดนี้ไม่มีใครผิดเลยใช่ไหม